วันนี้เรา มาเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะ รถก็ รถก็ทยอยกันเข้ามา วันนี้เรามาเรามาเปลี่ยนเส้นทางการเอาดิน ทางก็จะ เป็นลมๆหน่อย ใส่นักก็จะ โยกแรงหน่อยนะคะเดี๋ยวเหนียวซับ วันนี้ ใครเหลี่ยมไม่ดี โอ้โหโยกแรงมากเลยค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะคือเก่า ทีมงานรถดำรถแมคโคร ไปเดี๋ยวยี่พาไปดู จะโยกแรงแค่ไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปพิษชีวิตเปลี่ยน เหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน รอยฝนตกนะคะ ดินค่อนข้างจะเปียก วันนี้ก็เจอ ตรงที่ดินนักนะคะ ไม่รู้ว่าจะถมออกไหม ไปเดี๋ยวพาไปดูย่างแปด รถตักก็จะอยู่กับซานนี่ เอ็กซ์ วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะ มาดู เกียร์ดินไม่ให้ดินตกนะคะ ไปออกตัว ว่าไง อืม โยก ถ้าโยกก็อาจจะโยกแรงหน่อย เหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน ติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ อาจจะเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วประมาณแปดวัน กับการวิ่งงาน ออกตัวกันไปเลย อัดแบบเต็มกล่อง โยกแรงไปหน่อย วันนี้ก็ อาจจะเกินร้อยแล้วค่ะ อาจจะใกล้ถึงความจริงแล้วแหละ โอ้โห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  นี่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 โยกอย่างแรง โยกอย่างแรง โอ้ โอ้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  มาอัปเดตหน้างานกันนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ เกินครึ่งละ ขึ้นชั้นที่สอง ดูเถอะ ตะลอยใส่ของพี่พีมัน <laughs> อันนี้แบบตบหน้าตบหลังน่ะตบข้างๆนะ ดินช่างเปียกเด้อรอบนี้น่ะ เกินครึ่งแล้วนะคะ มีความหวังอีกสองวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะเจโอเค วิ่ง เบ ยิงใส่ใส่กว่าคักกว่าสิบล้ออีก ก็เกินครึ่งแล้วค่ะ นี่ก็ขึ้นชั้นสองละ ใส่มานี่ยางอ่อนเลย ยกดำแทบไม่ขึ้นน่ะ ดินเปียกด้าหม้อไม่ออกน่ะ แม่มาเป็นรถด่วนเลยเนาะ วิ่งมานี่จะกะไล่ดังดังอ่อนแอดอ่อนแอดอ่อนแอดทุกขั้นเลย ลืมเอาตัวรีบหลาย ตัวก็ให้ฉีกเองนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดินมันนักก่อนใหญ่นะคะรอนาเกือบลอย เทไม่ค่อยออก ยางแปดไทเททั้งนี้เนาะค่ะยางเก่านี่ไทเททั้งนี้ โอ้โหกระบะ กระบะหม้อแตกอ่ะ อุ้ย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 หน้าหวาดเสียว อ่า